เคยฝันเห็นช้างเดินเข้าบ้านไหมครับ แบบช้างตัวใหญ่มาก เดินมาตุบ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 เข้ามาในบ้านเรา ทุกคนต้องตกใจและต้องสงสัยแน่ๆครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฝันว่า Channel พูดถึงความฝันแบบสบายๆเหมือนมาเล่าให้เพื่อนฟังครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงความหมายของความฝันที่หลายคนน่าจะเคยฝันถึง ฝันว่าช้างเดินเข้าบ้านครับผม ว่าทำไมเราถึงฝันแบบนี้ เริ่มเลยนะครับ เวลาที่เราฝันเห็นช้าง โดยเฉพาะช้างเดินเข้าบ้านครับ มันมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่าที่คิดครับ เพราะช้างเป็นสัตว์ที่เปรียบเหมือนพลังใหญ่ เปรียบเหมือนความมั่นคง เปรียบเหมือนสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของเราครับ และบ้านก็คือพื้นที่ปลอดภัย หรือโลกส่วนตัวของเรา เพราะฉะนั้นถ้าช้างเดินเข้ามาในบ้าน อาจแปลว่ามีสิ่งใหญ่ๆ ที่กำลังจะเข้ามามีผลกับชีวิตของเราโดยตรงครับ ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องงานที่ใหญ่ขึ้น ความรับผิดชอบที่มากขึ้น หรือผู้ใหญ่ที่มีอิทธิพลเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตเรา หรือในบางกรณี อาจหมายถึงการเริ่มต้นที่มั่นคง การได้เจอคนที่ให้เกียรติและเคารพกันจริงๆ ฝันนี้เลยกลายเป็นสัญญาณบางอย่างที่บอกเราว่า สิ่งดีๆ หรือสิ่งที่ท้าทายบางอย่างกำลังจะเข้ามาในชีวิตเราครับ แล้วก็มีฝันเจอช้างเข้าบ้านแบบหลายแบบหลายความหมาย เรามาดูกันนะครับ ถ้าในฝันช้างเดินเข้าบ้านมาแบบสงบสงบ เดินเข้ามาช้าๆ เหมือนกำลังพัก แปลว่าคุณอาจได้เจอความสงบในใจ หรือจะมีเรื่องดีๆเข้ามาเร็วๆนี้ครับ แต่ถ้าฝันว่าช้างเหยียบของในบ้านพังหมดเลย ทำลายข้าวของหมดเลย นั่นอาจแปลว่ากำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ที่อาจทำให้คุณรู้สึกวุ่นวาย มันก็เลยฝันแบบนั้นครับ แต่ถ้าฝันว่าช้างเข้ามาในบ้าน แต่แค่มองหน้าเรา แต่ช้างไม่ทำอะไร เหมือนช้างมันมันกำลังรอดูว่าเราจะทำยังไงต่อ ความฝันนี้สะท้อนว่าตัวเราเองแหละครับ ที่กำลังลังเล ในเรื่องใหญ่สักเรื่องหนึ่งในชีวิตจริง และถ้าคุณฝันว่าช้างเดินเข้ามาในบ้านของเรา และช้างก็หลับ ฝันนี้บ่งบอกถึงช่วงเวลาแห่งความมั่นคง เหมือนเรากำลังจะได้เจอความสบายใจจากสถานการณ์วุ่นวายที่เราเพิ่งเจอเพิ่งประสบมาครับ และถ้าคุณฝันว่ามีลูกช้างเดินตามแม่ช้างเข้ามาในบ้าน ฝันนี้มักสื่อถึงสมาชิกใหม่ในบ้าน หรือความสัมพันธ์ในครอบครัวที่จะแน่นแฟ้นขึ้นครับผม และถ้าคุณฝันว่าช้างเข้ามาในบ้านแล้วเรารู้สึก กลัว ความกลัวนี้สื่อถึงความไม่มั่นใจในตัวเอง หรือเรารู้สึกถึงแรงกดดันจากผู้ใหญ่ที่เราเกรงใจครับ และถ้าคุณฝันว่าช้างใช้งวงแตะไหล่ หรือแตะหัวเรา ฝันนี้หมายถึงพลังบวกครับ หรือเราได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือ และถ้าคุณฝันว่าช้างตัวที่เดินเข้าบ้านเราเข้ามาเนี่ยเป็นช้างตัวสีขาว นี่ถือเป็นหนึ่งในฝันที่มงคลที่สุดเลยครับ เพราะสื่อถึงความเจริญรุ่งเรือง หรืออาจจะเป็นโชคที่เข้ามาโดยไม่ทันตั้งตัวฮะ และถ้าคุณฝันว่า ช้างเข้ามาในบ้าน แล้วเราก็เข้าไปลูบช้าง แล้วช้างมันก็ยืนเฉยๆ ไม่หนีไปไหน มักจะแปลว่า เรากำลังจะสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น กับคนสำคัญในชีวิตเราครับ และถ้าคุณฝันว่าช้างเข้ามาในบ้าน และกินต้นไม้กินผลไม้ในสวนในบ้านเรา ฝันนี้เป็นนิมิตที่ดีครับ ที่เกี่ยวกับ การเติบโต หรือหมายถึงผลตอบแทน จากสิ่งที่เราได้ลงมือลงแรงไว้ก่อนหน้านี้ และถ้าคุณฝันว่าช้างเข้าบ้านเราตอนที่ฝนกำลังตกอยู่ มักสะท้อนถึงความรู้สึก อบอุ่นใจ ท่ามกลางสถานการณ์ที่ชวนให้คุณเครียดอยู่ในชีวิตจริง และถ้าคุณฝันว่ามีเสียงดนตรี หรือเสียงเพลงประกอบตอนที่ช้างเดินเข้ามาในบ้านเรา อารมณ์ของฝันนี้อาจสื่อถึงการกลับมาของความสุขครับ หรือช่วงเวลาที่เรารู้สึกเป็นตัวของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง และถ้าคุณฝันว่าช้างเดินเข้ามาที่บ้านเรา และตอนนั้นเป็นตอน กลางคืน และช้างก็โผล่มาแบบเงียบๆ บางทีนะครับ ฝันนี้อาจจะเป็นคำเตือนครับ คำเตือนที่ว่าเราควรหันมาฟังเสียงข้างในใจของตัวเองบ้าง และถ้าคุณฝันว่าช้างเข้ามา เข้ามาปุ๊บ แล้วมันก็หันหลังออกไปเลย เดินจากไปเลย เหมือนมา มาหาเราสั้นๆ มาเยือนเราสั้นๆ แล้วจากไป ความฝันนี้อาจจะแปลว่า เรากำลังจะจบกับอะไรบางอย่าง เพื่อเปิดรับสิ่งใหม่ๆครับผม และถ้าคุณฝันว่า อ่าอีกแบบหนึ่งนะครับ ช้างเดินเข้ามาในบ้าน แล้วจู่ๆก็หายวับไป เหมือนหายไปในอากาศเลยครับ บางทีนะครับ ฝันนี้มันก็เตือนให้เราอยู่กับปัจจุบันให้มากขึ้น และถ้าคุณฝันว่าช้างเข้ามาในบ้านพร้อมมีคนเดินตามมาด้วย ฝันนี้อาจหมายถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ที่จะไม่ได้มีผลกับแค่ตัวเรา แต่จะมีผลกับคนในบ้านหรือครอบครัวเราด้วยฮะ และถ้าคุณฝันว่าเราขี่ช้างตัวนั้นเข้ามาในบ้าน นี่คือฝันที่เกี่ยวข้องกับอำนาจ หรือความสำเร็จที่กำลังจะเข้ามาแบบชัดเจนมาก และคุณเป็นคนคอนโทรลความสำเร็จและอำนาจนั้น แล้วถ้าคุณฝันว่าได้อาบน้ำให้ช้าง อันนี้มีคนฝันบ่อยครับ ฝันนี้สื่อถึงการชำระล้างอดีต หรือคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ที่ใจบริสุทธิ์ผุดผ่อง เพราะมันล้างอะครับ มันคือการล้างการอาบน้ำ และสุดท้ายครับ อันนี้ก็ยอดฮิตฮะ ถ้าฝันว่าช้างเดินเข้ามาในบ้าน แล้วนิ่งๆ ไม่ไปไหน ไม่เดิน ไม่ขยับ ไม่ส่งเสียง ฝันนี้อาจหมายถึงว่า เรื่องราวบางอย่างในชีวิตเรากำลังรอให้เราตัดสินใจด้วยตัวเอง อีกทีนะครับ ฝันว่าช้างเดินเข้ามาในบ้าน แต่นิ่งๆ ไม่ไปไหน ไม่เดิน ไม่ขยับ ไม่ส่งเสียง มันชัดเจนว่าเรื่องบางอย่างในชีวิตของเรากำลังรอให้เราตัดสินใจด้วยตัวเอง ก็ประมาณนี้ครับ ฝันเห็นช้างเข้าบ้าน และถ้าถ้าทุกคนชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ กับช่องฝันว่า Channel พูดถึงความฝันแบบสบายๆ เหมือนมาเล่าให้เพื่อนฟัง สวัสดีครับผม